สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมกันนะครับ กรณีศึกษาของประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ ในรายวิชาการจัดการข้ามวัฒนธรรมและธุรกิจระหว่างประเทศนำเสนอโดยนายนาดิจุเป็นสุข แล้วก็นางสาววนิสาหามะนั่นเองนะครับ
ภาษาทางการของประเทศซาอุดีอาระเบีย ภาษาทางการ ภาษาอาหรับ ใช้ในหน่วยงานรัฐ การสื่อสาร สื่อและการสื่อสารอย่างเป็นทางการ จำนวนผู้ใช้ภาษา ประชากรประมาณ 36-37 ล้านคน คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวซาอุดีอาระเบีย ใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษาแม่หรือภาษาหลัก มีผู้ใช้ภาษาอาหรับหลายสิบล้านคน ใกล้เคียงกันจำนวนประชากรทั้งหมด ซาอุดีอาระเบียเป็นวัฒนธรรมการสื่อสารแบบ High Context เน้นความสัมพันธ์ ความเคารพ และบริบททางสังคม การสื่อสารมักอ้อมค้อม หลีกเลี่ยงการปฏิเสธตรงๆ ใช้น้ำเสียง สีหน้า และท่าทางมากกว่าคำพูดโดยตรง สถานะ อายุ และบทบาททางสังคม มีผลต่อการสื่อสาร ผลต่อการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม ผู้ที่มาจากวัฒนธรรมแบบ Low Context อาจจะรู้สึกว่าการสื่อสารไม่ชัดเจน จำนวนต้องสังเกตบริบทและสร้างความสัมพันธ์ควบคู่กับการสื่อสารเรื่องงาน
ครับสำหรับการสื่อสารแบบอวัจนภาษาในประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับซาอุดีอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอวัจนภาษามากเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมแบบ High Contact นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับจะใช้สีหน้าและท่าทางสื่อความหมายมากกว่าพูดแล้วก็มีการสบตาเพื่อความจริงใจกันแต่ว่าเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการสบตากันเพราะว่าจะดูไม่สุภาพนั่นเองครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้มือซ้ายส่งของการสัมผัสทำได้ระหว่างเพศเดียวกันแต่ว่าหญิงชายเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกลุ่มประเทศซาอุดีอาระเบียก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ